อ๋อค่ะอันนี้ก็เครื่องเฮ็ดอ่ามวยของมึงกะลาเขาว่านั่นอาโลหอก็ทวนน่ะเนาะด้วยลูกอ่าเครื่องอิฐน้ำกามค่ะนะนั่นเนาะเครื่องอิฐน้ำแข็งค่ะเนาะด้วยลูกอาโลหอก็ปักกินหมดแล้วนะด้วยลูกอ่าปรุงมันค่ะนะนั่นเอาอย่างยิงใส่กับหัวนั่นแป้งก็เอามา นวดกันนวดมาตั้งนาให้นั่นเนาะอ่าโลโกโกกากามั่วนะด้วยลูกใส่สีใส่นวดอืมพออยู่เมืองกะลาได้เป็นแก่นสาวเดียวเนาะด้วยลูกอ่าโลเครื่องเขาก็ให้ได้เยาว่าขนาดนะเขาได้อย่างกลมหัวอืมนั่นเครื่องเขาก็จี้นะคะนะเหมือนกันนะมาตั้งเขเนาะอ่าคำว่ากะลีลุงเขคณะเหมือนในมาลีเมืองกะลาเนาะอ๋อในคณะอีอย่างเขาก็หัวนั่นเครื่องอย่างขนาดอืมเครื่องเฮ็ดกิริยาเขาก็จี้นะเนาะด้วยลูก
จิ้งจกจิ้งจกร้อง
อืมนั่นคณะเขาเฮ็ดเป็นแผ่นเนาะอ่าตามมันดีกิงกับกิงมาเนาะด้วยลูกสีเหลืองสีขาวอ่าเฮ็ดเป็นหลายๆจั่นจังนะคะนะอืมเขาได้เฮ็ดเป็นแคบจังนะคะหยอกด้วยแหละ
ทำไมไม่นอน
อืมอันนั้นได้เฮ็ดอย่างใส่ถุงมือยินเนาะ
อืม
อ่านั่นคณะมาสีเหลืองแฮวอะสีขาวสีเหลืองสีเหลืองคะนะ
อืม
อืม
ทำไมไม่นอนอ่ะอืม
อืมนั่นมาสีขาวทั้งกำคะนะอ่าโลเฮ็ดเจเฮ็ดจอดที่เฮ็ดเหยียขี้อันมันนะดักนั่นสีขวางก็มาอืมมีเจมีจอดคณะหลายๆจันเนาะได้รู้อ่ามาคือกันจังคณะได้รู้แล้วก็มาเฮ็ดเป็นเซียนเป็นเซียนเป็นลายอืมลายจีไปค่ะเนาะก็ดีทางได้ที่ขาคมไปฮู้คณะมาด้วยมือเดียวกันตั้งแต่ก่อเขาแน่เนาะได้รู้อ่าหานี่อย่างแปลกๆเขามาหนีกันนะขนาดเนาะก็มาด้วยมารุ่นจำกันนะขนาดนะนั่นเนี่ยก็เอามีดเรียกมาแทกคณะเฮ็ดเป็นเซียนๆเนาะอืมได้ครับอืมมันดีอย่างนั้นอืมแล้วก็ตีเป็นเซียนๆเนี่ยนะคณะ